No one can stop love.
Onslaught. Double kill.
ช็อตนี้เพื่อนยิงกันอยู่แล้วก็ นี่แหละครับ ซาต้าล่วงไปก่อนแล้วฟอร์เรนครับเรียบร้อยครับ ไม่รอดครับเป็น double kill ของคิวเลน ตอนนี้ดักซุ่มพุ่มรอครับแล้วหาลาวิลก่อนครับ นี่ครับลาวิลตัวบางๆครับ ขอก่อนละครับ แล้วมอตอสครับล้วงสุดครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับ double kill ครับแล้วก็ออกมาได้ ตอนนี้หาเหยื่อแล้วฟอเรนติโนหันหลังพอดีครับ แล้วเรียบร้อยครับเอาฟอเรนลงไปครับมอตอสอยู่ตรงนั้นก็โดนลุมเยอะแล้วครับ เรียบร้อยไม่เหลือ แล้วก็ MVP เช่นเคยครับสำหรับคิวเลน kill 10แล้วก็ assist 5ครับ11คะแนนครับ teamfight ครับมาเป็นที่2นะครับ มาดูอลิสกันบ้างนี่ครับล็อกแล้ว ultimate ไปบัตเตอร์ไฟล่วงเลยครับ อ้าวโดนแวนยิงครับแล้วต้องหนีแล้วโอ้ stun ไปไม่โดนด้วยโอ้โหแวนก็ไล่เหลือเกินครับแต่เพื่อนเราก็ช่วยยิงมาแล้วแข็งเลยครับ นี่ครับแวนช็อกแล้วก็โดนลาวิลเอาไปเรารอดด้วยครับ
La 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 la.
มีน้องวัวมานะครับ มีแวนด้วยอยู่ข้างหลังครับตอนนี้ฮิวให้เพื่อนแล้วก็ stun หมู่ครับ โอ้คิวเลนครับมาเก็บงานอย่างไวครับ แล้วดูครับ kill 0ครับ assist 15ครับคะแนนมาเป็นอันดับที่2ครับสำหรับอลิสในเกมนี้ แต่นี่ครับ teamfight เป็นที่2ครับโอ้โหเฉียดฉิว มาดูคีร่ากันบ้างครับ ตรงนั้นครับโอ้โหยิงมันไปแล้วครับ แล้วก็ร็อกซี่ครับโดนไปเป็นเหยื่อแรกเลยครับ ตรงนี้ว่ายังไงครับ
Sephira is mine.
ซาต้าโดน stun ครับแล้วนี่ครับพุ่งเข้าไปล็อกแล้วเอาได้คีร่า
You have defeated an enemy.
ขอเดินข้ามกำแพงครับโดดใส่แล้วก็ใส่ ท่าสามเหลี่ยมไปครับ ตรงนี้นี่ครับทุบใส่ร็อกซี่ครับ เป็น double kill ไปครับ
That felt
Onslaught.
นี่ครับ 707 นะครับ10 คะแนนนะเป็นอันดับที่ 2 ครับ ไม่ตายเลยสักตัวครับ